พร้อมปะ ไปเราไปเลย
นี่เราต้องลงไปนี่เหรอคะ
เดี๋ยวค่อยๆลง
ดูข้างล่างเลย
ดูดิ คานพอคานพอจะยืน
ขึ้นมาแล้วแบบ หายเหนื่อย สวัสดียามเช้าที่แสนฮักเกสต์เฮาส์นะคะ plan วันนี้ก็คือไป The Rock Viewpoint at Phou Pha Marn นะคะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนาะโอปอสรุปให้มาหน้าจุดนี้ในท่าแขกลูปก็คือ ประมาณ สองร้อย กิโลนิดๆ ประมาณ สองร้อยเจ็ด กิโลนี่แหละ ทั้งหมดในท่าแขกลูปนี่ สี่ห้าร้อย กิโล กินอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันเนาะขอชิมไข่ก่อน ออกเดินทางกันค่ะ ห่างจากที่นี่ประมาณ แปดเก้า กิโลนะคะ ไม่ไกล อยู่ใกล้ภูเขามากอ่ะ อากาศเย็นเย็น โอ้ โอ้ สบายดี
โอ้ปั่นซอยกันตะมวนเนี่ย
<laughs>
ตะมวนเนี่ย แหลมแหลมแหลม
ป๊า ด ทางนี้ด้วยดิ โอ้
เออมันแหลมสวยมากเลยนะ
นี่แหละภูเขาหินปูนใช่ไหม
อ่า
คืออลังการแท้เป็นหินทั้งหมดเลยอ่ะ โอ้ คืองามแท้ ดูทางขวามือเป็นภูเขาหินเลยอ่ะ งามหลาย
ขวาน้ำว่าดูอย่างเออทางอย่างยากเลยดู
โอ้ โอ้ดูทาง
ว่า มันชันมากนะในสายตามันเหมือนไม่ชัน
อ้าโอ้ข้างบน โอ้โห โอ้โห ดูคันนะ
เออมันเนินมากอ่ะเขาเร่งขึ้นเลยเดี๋ยวต้องช้า
ใช่ต้องเร่งเอา
พอเอหน้ามา
ฟังเสียงรถนี่มันอืดมากอ่ะ เออ โอ้ เราขึ้นมาค่อนข้างสูงนิดนึงแล้ว มองไปเห็นข้างล่างเลย
สูงเยอะเลยแหละไม่ใช่สูงนิดหนึ่ง
<laughs> โอ้ โอ้ ถึงแล้ว โอ้โห The Rock Viewpoint ว้าว เขาไม่รู้กี่ชั้นนะ เยอะมากเลย สบายดี
สบายดี
สบาย
สิบไล
สิบไล
ตัวที่จองมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม
สบายดีค่ะ บ่ได้จองมาค่ะ
ไม่ได้จอง
อ๋อ
รอนานบ่ค่ะ
บ่นานแค่ว่าพร้อมก็ออกได้
อ่า ถ้าพร้อมก็ไปเลย
อ๋อโอเค ขออนุญาตถ่ายเลยนะคะ มีกี่แบบคะแพ็กเกจ
ปกติเราจะมีสองแพ็กเกจแต่ตอนนี้เราเปิดแพ็กเกจเดียว
กิจกรรมของเราจะเป็นแพ็กเกจเลยเนาะ แต่แพ็กเกจจะเลือกดินสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ได้เนาะ
อ๋อ ต้องเล่นทุกอย่างให้ครบ
อ่า เจ้าแม่นแหละ
<laughs> โอเค
ขี่สลิง
ถ้าไม่ได้
แล้วก็ปีนผา
สลิง
แล้วก็ย่างอยู่ขัวเหล็ก ขัวตะนาง แล้วก็ย่างป่า จะมีสลิงเส้นทำอิฐแม่นสี่ร้อยแปดสิบเมตร เส้นที่สองเก้าสิบ เส้นที่สามแปดสิบ จุดเริ่มต้นของเราจะแม่นอยู่นี่เนาะ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งหาสองชั่วโมงเนาะ เงินกีบก็สองแสนแปดสิบห้าพันกีบ อ่า เป็นเงินบาทเก้าร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นเงินเหรียญก็สามสิบดอลลาร์
โอเค เดี๋ยวเราชำระเงินแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัว
เก็บตัว
ออกไป
ใจได้
เจ้า ขอบใจ
ครับ ยังไงเสียใจไม่ทันแล้วนะพอเป็นไง
พร้อมแล้วครับมาครับ
ครับผม
สบายดีเนาะค่อยซื้อจ้อยผู้นั้นซื้อบุษบาที่สิพาไปเที่ยวมื้อนี้เนาะตอนนี้
สบายดีเนาะ ซื้อจอยเนาะ
ค่ะ
มาเกี่ยวมาเว้าเรื่องกับการใช้อุปกรณ์เนาะตัวนี้คือสาย safe แล้วก็
ครับ
carabiner เนาะเพราะว่าเราต้องได้ใช้เองกดตัวนี้ลงกำเขาเออโอเค
โอเค
กิจกรรมที่เราสิไปมื้อนี้ก็มีอยู่สามอย่างเนาะขี่สลิงปีนผาแล้วก็ไต่ขัวเนาะกิจกรรมตัวที่หนึ่งขี่สลิงเนาะประกอบตัวนี้ staff เขาจะเป็นผู้ประกอบให้เนาะแต่เวลาขี่เนาะข้อห้ามคือห้ามจับนี่เนาะ
โอเค
จับนี้
โอเค
จับนี้
ห้าม
ให้จับตัวนี้เนาะ
อย่างเดียว
โอเคครับ
นั่นแหละหรือว่าปล่อยมือไปเลยก็ได้เหมือนกันโอเคเวลาขี่ไปเนาะมันจะเป็นเบรกในนี้เนาะเวลาขี่ไปต่ำหยุดแล้วเนาะให้จับเชือกแล้วเพิ่นสิดึงเข้าเวลาต่ำมันสิค่อย
เจ้า
slow ค่อยซาเข้าเนาะตัวนี้เนาะค่อยไหลเข้าตัวหยุดแล้วค่อยจับถ้าบ่หยุดบ่ฟ้าวจับเนาะเพราะว่าบางเทื่อเขาตื้นเขาไปครัวถึงสลิงอันตราย
เรา
ถ้าว่ามาหยุดแล้วเนาะเขาบ่จับเชือกมันสิไหลมาคืน
ต้องรีบจับนะปอ
อ๋อต้องรีบจับจับอันนี้
กิจกรรมตัวที่สองเนาะคือปีนผาแต่ละจุดมันสิเป็นสาย safe ในนี้เนาะเวลาปีนขึ้นปีนลงเอสคือกันเนาะปลดก็อันนึงแล้วค่อยปลดตัวที่สองขึ้นมาเกาะแล้วค่อยไปข้อห้ามคือบ่ห้ามปลดพร้อมกันทั้งสองอันตัวที่สามเนาะไต่ขัวมันสิเป็นสาย safe ขึ้นในนี้เนาะที่ขัวเนาะเป็นสายเดียวเนาะนี่เขาเกาะสลับกันเก้าแล้วก็ย่างไปเลยข้อห้ามคือห้ามเกาะมาทางกัน
ไปทางเดียวกัน โอ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
โอเคเข้าใจ
โอเคไป
ไป
อืม
เสียวแล้วนะ <laughs> เขามีคนมอง
บุษบา
ดูเข้าไปแล้วโอ้
ว้าว
ยังกากดู
ตาเรา
ผู้ใดสิเอาก่อน
เอาก่อนค่ะ เสียวนะ
เปลี่ยนใจไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทัน หายใจไม่ทั่วท้อง อุ้ยเสียว
เสียวแทนมา
พร้อมบ่ เอาไปเลย
โอเคขอบคุณค่ะ เสียวกว่านี้
เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ยาวที่สุดครับแต่มีเสียวกว่านี้อยู่ครับนี่ครับ
อ๋อยาวที่สุด โอ้ มองอย่างนี้เหมือนไม่ยาวแต่ว่าตอนไปอยู่ตรงกลางคนเดียวนะมันเสียว จับเชือก
เดี๋ยวตัวหยุดก่อนครับ
โอ้
โอ้โห
เป็นไง
ไกลมาก โอ้โหดูวิวข้างล่าง
เคว้งคว้างไว้ตอนอยู่ตรงกลางคนเดียว
มองไม่ถูก สั้นอยู่
แม่ขาสั่นนะมือก็สั่น ปึ๊บ
ไป
ได้เยอะ ได้ได้ โอเค โอ้โห ลงไปแบบ
ตามไปแล้ว โอ้
โอ้ยเสียวยังไม่หายเสียว
เดี๋ยวเนาะ
เสียวอันนี้ครั้งแรกเลยไม่เคยเล่นแบบนี้
อะไร
พร้อมป่ะ โอเค
พร้อมแต่ว่าปอไม่พร้อม โอ้ยอันนี้สวย โอ้ ถึงแล้ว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  ใส่หลายๆโอ้ อันนี้มันสูงเนาะ
วันนี้ไม่เห็นสัตว์ป่านะ
แต่ปกติจะมีมีอะไรมาคะมีตัวอะไร
คู่ครับ
เป็นอะไรคะมันเหมือนอะไร
ตัวดำหัวขาวครับ
อ๋อ
เหมือนตัวลิงครับ
เหมือนลิงอ๋อ
แต่ว่าตัวดำหัวขาว
อ๋อ
ตัวนี้จะตำเบรกเร่งนั่นเองนะครับ
มันเร็ว
ใช่ครับ
โอ้โอเคค่ะ โอ้ย เส้นที่สาม
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
ไปได้ ไปเลย
โอเค เอาอันนี้เร็ว อึ๊บโอเคถึงค่ะ โอ้อันนี้เร็วมากแป๊บเดียว กำลังจะกรีดกรีดไม่ทัน <laughs> ถึงก่อน เสียวหินมาก
โอ้ถึงเลยอันนี้มันเร็วมากอันนี้
เร็วมากใช่
โอ้
นี่เราต้องลงไปนี่เหรอคะ โอ้โหดูทางลง
เราถือได้ไหม
อยู่ได้เลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะจ๊ะ
นั่นวะ เดี๋ยวนิดนึง
อีกหนึ่งด่าน อันนี้เป็นสะพานเหล็ก โอ้โหโอ้เสียวเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดดู มันจะไปตรงนู้น อีกไปทางนู้น โอ้โห ให้ดูข้างล่าง ให้เสียวๆ ฝั่งนี้สวย โอ้ ดูข้างหน้า ดูทางขึ้น เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะจ๊ะ หันไปข้างหลังไม่ได้เลยเสียว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อย่างงี้เหรอ
ดูข้างหลังดิ
อ๋อนึกว่ามัน
ดูข้างหลัง
นึกว่าเป็นที่เหยียบตาย
ขาสั่น
ดูดูปีน
ขาสั่นดูข้างล่างเลย
ดูดิ ดูตอนปีน
กล้องใหญ่เนาะ
เฮ้ย ครับ ดูเฮ้ย
เอ้ย มาคนละเส้นใช่ไหม
บอก
เสียวว่ะ
ยังไงเอาตรงไหนวิวตรงไหน
ดู
โอ้โหเฮ้ยเหมือนมันเหมือนมันเคลื่อนหรือเปล่า
โห มองไปข้างล่างเลย
พี่ไปรอบ้างนะ
มองลงไปดิเฮ้ยเสียว
เปลี่ยนมือไปนี่ หนัก
นั่งก็ได้นอนก็ได้
นั่งได้นั่งถึง
นั่งได้แหละเออ้
โอ
เออ นอนนอนนอนพักก่อนเท่านึง
โอ
โอ้โหเป็น้ไง ดูพื้นปอเดินยบยบปอระวังนะ ปอเหยียบทะลุก็ได้
อุ้ย ไอ้ได้จักโลค่ะเนี่ย
เออ
คนที่สี่เหลี่ยม
ได้สิบปลายคน
สิบแปดคน
อืม
เออมุมนี้สวยมุมนี้สวย
อันนี้ นอนถ่ายรูปได้
นี่สวย
โอ้ของอันนี้ โอเค <laughs> เซฟกว่า
นอนได้
อืม
มุมนี้โคตรสวยเนอะไปนู่น นี่เรามาทำอะไรบนนี้เนี่ยจะทำอะไรบนนี้ สุดยอดเลย
ลมดีมาก ดูข้างล่างดูข้างล่าง
มาเลยคุ้มบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยมาเล่นลองมานะก็ถามว่าเสียวไหมเสียวอยู่แต่ว่า safety ดีมากแล้วก็พี่ staff เขาช่วยดีมากมาก
ดีมาก ดีมาก ลองท้ายคนหนึ่งแล้วก็จะมี
ล่วงหน้าคนหนึ่ง
ล่วงหน้าคนหนึ่งครับ
ตรงนู้นที่เรามาตอนแรกฟังโอ้โอ้โอ้
ผมเนี่ยสวยมากมันเห็นถึงนู่นเลย
มีแต่ย่างขึ้นผาแล้วก็ไต่ขัวสั้นเนาะขึ้นไปจุดชมวิวถ่ายรูปชมวิวเนาะอยู่ถึงมันสิเป็นจุดสูงสุดเนาะ
อืม
โอ้ตรงนี้ยังเย็นเลย
ลองนี้
ได้ไหม
ได้อยู่มือเดียวได้อยู่ คานเนาะ
โอ้เมื่อกี้อีก โอ้ สวยมากโอ้เรามาจากทางนู่นโอ้ยไปเสียว
เสียง
โอ้
แค่ผม คานเอาคานเอาอย่ายืน ข้างหลังสวยมากเลย
โอ้โห สวยมากดูช่องเขาตรงนี้ไม่รู้เขากี่ลูกต่อกี่ลูกเนาะเยอะมากเลย โอ้ยขึ้นมาแล้วแบบ หายเหนื่อยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของโอปอเหมือนกัน
ในการเล่น zipline
ในการเล่น zipline แล้วก็เล่นอะไรที่แบบ
ผาดโผนนี้
โหนโหนผาดโผนอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยเลยกว่าจะทำใจได้นะ
หน้ามืดจะเป็นลม
นู่นน่ะที่เรามาเรามาไกลอยู่นะ มาทางนี้เนาะหนึ่งสลิงสองสลิงลองมานะคะสักครั้งหนึ่ง เราจะไปทางนี้ใช่ไหมคะแล้วเราไปทำอะไรอีกคะ
เดินป่าสามร้อยเมตรครับไต่ขัวตุวีครับสลิงเส้นเดียวครับ
ไปคว้าตัววี โอเค
สิบเมตรแล้วก็ขี่สายสองร้อยแปดสิบเมตรก็ถึงแล้วครับ
กลัวไหม
กี่เมตรนะคะเนี่ย
เออขี่ร้อย
โอ้โหเกือบเท่าอันแรก
ขี่ม้วนเส้น
ม้วนนี้แล้ว
เส้นละม้วน
เจนี่ม้วน
สนุกสุดไปแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ <laughs> ตะกล้องมาแล้ว
เป็นไงความรู้สึก
อันนี้เร็ว เราเดินป่าสามร้อยเมตร
นึกถึงผาเงินเลยเดินเลย
เสียดายเนาะเราไม่เห็นตัวนั้นอะตัวตัวอะไรนะคะ
คู่ของเราครับ
ตัวคุง
โอ้โห
ที่เป็นโลโก้อันที่เป็นป้ายโลโก้ติดอยู่ที่จุดชมวิวครับ
ตัวคุง โล โลโก้
อืม
จะหาดูได้ยากมากครับ เพราะว่า
มันบอกช่วงนี้นะ
มันจะสูญพันธุ์แล้วครับยังอยู่แต่ตรงนี้ครับ
โอ้ใกล้สูญพันธุ์ด้วย
เป็นสัตว์สงวนบ่เนาะ
ใช่ครับ
เชื่อไหมโปกลัวสลิงมากเลยที่โปเคยไป อะไรนะ ตาดฟานใช่ไหม
ไม่กล้าขึ้นนะ
ที่ไปยืนดูเขาอะแล้วก็ไม่กล้าเล่น <laughs> ทีเนี้ยกล้าแล้ว
นะ
ไปไหนก็ได้มาเลย
เจอทุกอันเลย
<laughs> ชันอยู่เนี่ยไม่ได้เดินทางลาบ
สบาย
สบายเหรอ
ตายตาย
ไป ถึงแล้วอีกหนึ่งด่าน เราจะเดินขึ้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
แม่ปอรู้สึกว่าน้ำหนักลดไปกี่กิโล
รู้สึกว่าตอนนี้รถอยู่เดี๋ยวขึ้นไปก็ไปกิน โอ้ นึกว่าเข้าค่ายลูกเสือ เดินก่อนเดินก่อน เฮ้ย
<laughs>
จับจับลุ่มก็ได้จับจับสายตัวนั้น
โอเค
อันนี้เชือกนะ
พร้อมแล้วบ่
ค่ะ
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ สนุกมากค่ะ ต้องมาอีกแน่นอนขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่จ่อยกับพี่บุษบานะคะ The Rock View Point แล้วเราไปดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้างนะ เดี๋ยวมาดูนิดนึงตอนที่เราไปเนี่ย ไปจากนี่ไปหนึ่งใช่ไหม
นี่จุดนี้จุดนี้ นี่ไปนี่
ไปหนึ่ง อันนี้ยาวแล้วก็
พักนู่นไป
ท่าเหล็กแล้วก็สะพานตะข่ายส่วนแต่เขาขึ้นไปจุดชมวิวขาวๆนู้นเสร็จแล้วก็
อืม
โหนสลิงลงมาเข้าป่าสลิงสนานกลับมา
ใช่ไหม
ทำไมมันสวยขนาดนี้ทำไมธรรมชาติถึงทำอะไรได้งามขนาดนี้ สนุกบอกเลยไม่เคยต้องมาลองนะ safety ดีมากแล้วก็ staff ดีมากเขาดูแลเราทุกอย่างประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมอยากให้โอปอไปทางไหน แนะนำได้นะคะ ถ้าไปได้ก็จะไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแล้วก็กินอาหารกันสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อ ตอนนี้เรามาเจอพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ
วัดจัดให้ ครับ
พี่เขามาถ่ายรายการพอดีเลย
อ่า พอดีก็
ดีใจนะก็ถ่ายรูปคู่ไปแล้วเรียบร้อยเนาะไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะจ๊ะ
นะ อืมดี อืม
เมืองคูนคำจะเย็นเนาะไปนอนหนองมาเนาะโอ้ แต่คนเหยียบขี้ควาย
ตากล้องอยากขี้ครับ
โอ้
แล้วนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หลังนี้สวย
หลังใหญ่อันนั้นน่าจะเป็นใบอโศกไหม
อันนี้ยาสูบ
ใช่ไหมสบายดี
สบายดี โอ้ยสูดอากาศสดชื่น เอาเบิ่งจักหน่อยเด้อ เอาไว้ในนี่นานบ่ค่ะ
บางคนก็เจ็ดมื้อ บางคนก็สี่มื้อ
อันนี้แปดโอ้สบายดี เออ